คำว่าทิพจักขุญาณแปลว่ามีความรู้เหมือนตาทิพย์ ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์รวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามีความรู้เหมือนตาทิพย์ นี่การจะสร้างอารมณ์ความรู้เหมือนตาทิพย์เขาทำกันยังไง นี่วันนี้สอนตามแบบ พระพุทธโฆษาจารย์ท่านตรัสท่านกล่าวไว้ว่า ให้ใช้กสิณสามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกสิณสามอย่างนี้ คือหนึ่ง เตโชกสิณ ได้แก่การเพ่งไฟ สองโอทาตกสิณ ได้แก่การเพ่งสีขาว สามอาโลกสิณ ได้แก่การเพ่งแสงสว่าง นี่ตามแบบ นี้คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความว่าจำ ก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เข้า ท่านก็ไปนั่งจ้องไฟเพ่ง ต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้ำตาไหลแสบตา นี่เป็นนั้นว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆแต่ตามที่เขากล่าวกันบอกว่าเถนตรง ไม่คดไม่โค้งตรงเด แต่ตรงเดในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมาย เป้าหมายจริงๆคำว่าเพ่งในที่นี้แต่หมายความให้ลืมตาดูแสงไฟ แล้วว่าจำลักษณะของไฟไว้ไม่สนใจกับเปลว ดูว่าแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตา หลับตานึกถึงภาพของแสงไฟ ถ้าภาพของแสงไฟเลือนลางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพ่งจนน้ำตาไหลดูประเดี๋ยวเดียวมันก็จำได้ แล้วก็นึกถึงภาพแสงไฟ จนกระทั่งแสงไฟปรากฏอยู่กับใจ เราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตาม ความจริงแสงไฟในขณะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นอยู่เสมอ นึกขึ้นมาอะไรนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยู่เป็นปกติไม่ใช่ติดตา แต่ว่าศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามาติดใจ ใจนึกเห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าเราจะดูไฟ มันไม่ถนัด เราจะดูสีขาวถนัดกว่าก็ใช้ได้ ลักษณะอาการที่ทำเป็นสะดึงอะไรต่ออะไรอาตมาไม่ขออธิบาย ก็เห็นว่าไม่มีความจำเป็น ท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนัก ท่านอยากจะดูไฟไฟเทียนไฟคบเพลิงไฟตะเกียงท่านก็ดูของท่านส่ง คือไปหาตามแบบตามบับก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางกันอยู่นั่น เรื่องตั้งท่ามากแต่มันหากินยาก นี่สมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบสีขาว แล้วก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโหลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวก็แล้วกัน จิตก็จำภาพสีขาวและในลักษณะเดียวกับ การเพ่งไฟ อย่าไปจ้องเพ่งเอาซะจนกระทั่ง ไม่กระพริบหูไม่กระพริบตาและน้ำตาไหลแสบตาใช้ไม่ได้เขาดูเขาจำได้แล้วก็หลับตานึก นี่ได้สีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้ แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไป ว่าอะไรมันสว่างยังไงมันนั่งจำจี้จำชัยมันก็เด็กมา2-3 วันมันก็เต็มที เป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสิณสามรายการเป็นกสิณพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิพยจักขุญาณ ในเวลาปฏิบัติกันเขาทำยังไง ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนัก สำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดี จำภาพสีขาวก็ดี จำภาพแสงสว่างก็ดี เวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติ เดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยหรือว่ามีคนพูดคุยด้วยก็ช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติ อย่างนี้ชื่อว่าอุปจารสมาธิ เริ่มเป็นอุปจารฌาน พออุปจารสมาธิเข้ามาถึงจิต อาตมาจะไม่บอกแสงสีว่าแสงแพรวๆเป็นประกายระยับความจริงมันไม่มีความจำเป็นนัก ความจำเป็นมีอย่างเดียวว่านึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่า ถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นาน เรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสำคัญ ถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานญาณที่เราจะพึงรู้ ที่เรียกว่าทิพยคุยานมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกัน พูดกันคำหายไปเสร็จแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ ภาพที่หายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตก ฉะนั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัว เอารูปประคำก็ได้ มานั่งชักคิดว่าชั่วระยะ10 เมตรของรูปประคำ หรือว่า20 เมตรของรูปประคำ เบอร์30 เมตรของรูปประคำ หรือว่า108ของรูปประคำก็ตาม อันดับแรกควรจะใช้น้อยๆก่อน นึกจับภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจ ถ้าภาพสีไฟภาวนาว่าเตโชกสินัง ถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาว่าโอทากสินัง ถ้าภาพแสงสว่างก็ ภาวนาว่าอาโลกสินัง ภาวนาไปจบบทหนึ่งก็ชักรูปคำเม็ดหนึ่ง เราคิดว่าในโลกระยะรูปคำ10 เม็ดนี่หรือ20 เม็ดหรือ30 เม็ดก็ตามใหม่ๆเอาน้อยๆเราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนิมิตที่ปรากฏ คำว่าภาพนิมิตนี่หมายความว่าภาพที่เราดูเห็นไว้เราจำไว้ และโปรดทราบดีว่าสมมติว่าเราเพ่งเราตั้งใจจะจับเอาภาพแสงไฟ ถ้าบังเอิญภาพแสงสว่างหรือว่าภาพขาวเข้ามาแทนที่ต้องตัดทิ้งไปทันที หรือว่าภาพอื่นปรากฏมันใช้กว่าต้องตัดทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่ากสิณโทษ ได้ขืนไปยุ่งกับมันเข้าก็แสดงว่าจิตของเราไม่ทรงตัวหาสัจธรรมไม่ได้ ไม่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะภาพนั้นภาพอื่นมาเราไม่เอา นี่ต้องจำให้ดี